เมื่อเช้าเก็บผักในสวนมาได้กินร้อยแต่ต้มนะ ร้อยอย่างเดียว
นอทือ
เป็นร้อยนอ
เขาเรียได้เขาเรียได้ยกขึ้นมาแล้ว
นอถือในสวนยาก
นอทือ
ได้ยกมาแล้วที่เอามาโชว์แค่แค่
อืมว่าถือเห็นไหม
อืม
ร้อยอย่างแรงกินได้เลย
อ่าของเจ้ารีอ่ะเจ้ารีนะครับโชว์แล้วมีได้มั่งเก็บได้มั่ง
นี่ก็ นี่ไอ้
ยอดอม
ยอดอมแต่ก็ยับ
ได้ยกมาดูดิ
ยอดอมเนี่ยกินอร่อยลวกที
นั่นเก็บตรงไหนหัวเจ้า
เก็บข้างเรือน
อืมถึงมีได้แล้วมายกมาแล้วที่ยกขึ้นมาแล้ว
นี่โปรตี นี่ไอ้
สี่
ผักชี
อ่ายกมาโชว์หน้าหน้าดิอ่า
อืมนี่ผักชี
ข้างบ้าน
อืม
ข้างบ้านนะพี่ นี่ลูกเครือ
อืมก็ยกแล้วที่มีไหมอืมเราเครือนะ
เออ
ทั่ว
ทั่ว <laughs> กูว่ากัน
มันเก็บมาได้เยอะมากนึกของยานั่นแหละดิ
เก็บมาได้
ได้มาเนี่ยเลย
ได้มา
แน่มาแก่ๆแล้วดิอืม
อืมกินร้อยอย่างเดียว
อืม
อืม
อ่า
อร่อย
แม่ของปารีกินได้ไหมได้แหละ
พ่อแม่ก็กินได้ช่วยกันกินอืมทั่วกามบาน
กินได้ไหมเจ็บตัวอ่า
เออ
ไหนฉีดยามาเนี่ยฉีดยามา
ไม่ฉีดยาปลอดสารพิษอืมกินได้เลย
ไม่ไม่ฉีดยา อืม กินได้เลย
อืมไม่ได้เลยนะ
ร้อย
อันนี้โปรไว้ข้างเรือนเต็มหมดนะ
ดูว่าข้างเรือนเต็มหมด
ขึ้นหมด ไม่ต้องปล่อยลั่นนัดวางให้มันความ
ซึ่งโลเป็ดก็ห้าข้างบ้านมาเติมน้ำพริกจุ่มกับนอถือ
อืม
ร้อยอย่างเดียว
อืม โอเค
นะ